ลุงสนม สัปเหร่ออ่างทอง หลอกถอนคุณไสยอนาจารสาวนับสิบ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นสุดร้อน รุ่มสะเทือนอารมณ์ของสังคมไทยทั้งประเทศ เรื่องราวอันน่าสยดสยองน่าขยะแขยงของสัปเหร่อชื่อดังลุงสนม หรือนายสนม วัย 80 ปี ในอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ผู้ชายคนนี้หลอกลวงผู้คนนับไม่ถ้วนมานานหลายปีติดต่อกัน จนผู้เสียหายโผล่หน้าออกมาแจ้งความเกือบ 20 รายแล้ว ก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกแฉกระหึ่ม จนตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ต้องบุกจับกุมตัวมาดำเนินคดี และที่น่าตกตะลึงสุดขีดไปเลยคือกลยุทธ์เจ้าเล่ห์สุดแสบ ที่ใช้อ้างชื่อบุคคลระดับประเทศชื่อดังอย่างหมอปลามือปราบไสยดำตัวจริง เพื่อสร้างภาพลวงตาความน่าเชื่อถือสุดขั้วหลอกล่อให้เหยื่อผู้หญิงทุกเพศทุกวัยที่กำลังทุกข์ทรมานสุดขีดหลงกลเข้ามาติดกับดักพิธีกรรมไสยศาสตร์เพ้อเจ้อไร้สาระสุดๆ ที่แฝงไปด้วยการล่วงละเมิดทางเพศอันน่ารังเกียจสุดขีด และการแสวงหาผลประโยชน์อย่างเลือดเย็นชั่วช้าสุดโต่ง ลุงสนมคนนี้ไม่ได้เป็นแค่สัปเหร่อบ้านนอกธรรมดาทั่วไป ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในระดับจังหวัดและกระจายไปยังจังหวัดใกล้เคียงมานานแสนนาน บ้านพักส่วนตัวของเขาตั้งติดขอบสุสานหน้าวัดสิงห์ตำบลศาลเจ้าอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง โดยตรงรับหน้าที่ผ่าศพผู้หญิงตั้งครรภ์ที่เสียชีวิตทั้งกลมทั้งแม่และลูกตามความเชื่อโบราณไทยที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ความเชื่อที่ว่าถ้าฝังศพแม่ลูกรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยไม่แยกส่วนวิญญาณเด็กทารกผู้บริสุทธิ์ จะกลายเป็นผีเฮี้ยนดุร้ายไร้กาจออกตามหลอกหลอนญาติผู้ตายไม่เลิก ทำให้ญาติผู้สูญเสียจำนวนมากที่พยายามนำศพไปเผาที่วัดวาอารามทั่วไปแล้ว ถูกปฏิเสธ เพราะพระสงฆ์และวัดหลายแห่งยังกลัวตามประเพณีเก่าแก่โบราณนี้อยู่ ต้องหันมาพึ่งพาสัปเหร่อลุงสนมคนนี้เพียงคนเดียว ให้เขาผ่าท้องแม่ แยกศพทารกออกมาฝังแยกต่างหาก ในสุสานส่วนตัวของเขาเอง มีรายงานว่ามีศพเด็กทารกฝังรวมกันกว่า 100 รายเลยทีเดียว บางรายญาติต้องรอรับกระดูกคืนมาทำพิธีทางศาสนานานเป็นเดือนเป็นปี แต่ก็ไม่ยอมคืนให้ อ้างเหตุผลว่าต้องนำไปทำพิธีกรรมสงบวิญญาณก่อน เพื่อป้องกันเรื่องร้าย ดูเผินๆเหมือนเป็นผู้ช่วยเหลือชุมชนที่น่าไว้วางใจสุดหัวใจ เป็นฮีโร่ท้องถิ่นที่เมตตาช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก โดยไม่มีใครคาดคิดเลยสักนิดว่ามีด้านมืดมิดน่าสยดสยองซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังขนาดไหน แต่ความจริงที่ถูกเปิดโปงออกมานั้น น่าขยะแขยงสุดจะบรรยายได้จริงๆ ผู้เสียหายส่วนใหญ่ที่โผล่ออกมาเป็นผู้หญิงวัยกลางคนไปจนถึงวัยชรา กำลังเผชิญชะตากรรมอันขมขื่นสุดขีดจากหนี้สิน สินเชื่อกองพะเนินพะกองจนเกือบล้มละลาย สามีที่เคยรักไม่ยอมรักอีกต่อไปหรือหย่าร้างทิ้งไว้เพียงลำพัง ลูกหลานที่เคยหวงแหนกลับกลายเป็นอกตัญญูทิ้งบ้านไปใช้ชีวิตส่วนตัวไม่เหลียวแล การงานค้าขายติดขัดเงินทองไม่ไหลเข้ากระเป๋าแม้แต่บาทเดียวชีวิตไม่เคยอย่างที่ฝันไว้ เลยได้ยินชื่อเสียงเล่าลือของลุงสนมจากการบอกเล่าปากต่อปากในชุมชน หรือจากสื่อสังคมออนไลน์ที่แพร่สะพัดไปทั่ว ตัดสินใจเดินทางข้ามจังหวัดไกลเกือบ100 กิโลเมตรมาขอทำพิธีกรรม ถอนคุณไสยดำสะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สุดขลังเพื่อเสริมดวงชะตาให้เฮงปังสุดยอดเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเสน่ห์ทางโลกยันเข้าหาไม่เว้นแม้แต่หน้าตาน่าเกลียด ลุงสนมเริ่มต้นกลโกงด้วยการเรียกเงินค่าพิธีน้อยนิดเบาๆแค่200 บาทเท่านั้น อ้างว่าเป็นจิตอาสาเมตตาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยแท้จริงพอเหยื่อมาถึงสถานที่จริงๆแล้วก็พาเข้าไปในห้องผ่าดอกแก้วซึ่งเป็นห้องลับพิเศษสุดน่าขนลุกภายในบ้านพัก สั่งให้ถอดผ้าคลุมร่างกายให้เปลือยเปล่าล่อนจ้อนนอนราบลงบนเตียงผ่าศพที่เย็นเยือกชวนขนลุก โกนขนส่วนลับให้โล่งโล่งสะอาดเอี่ยมหยิบลูกเหล็กเย็นเฉียบหรือลูกกระล็อกน้ำมันลากไหลไปตามเนื้อนอกเรือนร่างทุกส่วนอย่างช้าๆชวนสยองวิจารณ์ทีละจุดว่าปัญหาคุณไสยมนต์ดำ สะเดาะเคราะห์ติดแน่นตรงไหนบ้างต้องถอนออกค่อยๆก้าวหน้าการล่วงละเมิดทางเพศแบบชาญฉลาดค่อยเป็นค่อยไป เพื่อไม่ให้เหยื่อตั้งตัวบางรายถูกยัดลูกเหล็กเข้าไปในอวัยวะเพศเพื่ออ้างถอนสิ่งชั่วร้ายปีศาจออกจากร่างกายบอกว่าต้องทำแบบพิเศษสุดถึงจะดวงดีขึ้นแน่นอน ผู้เสียหายส่วนใหญ่รู้สึกผิดปกติขณะทำพิธีแต่ไม่กล้าขัดขืน เพราะกลัวอายคนใกล้ชิดในครอบครัวและสังคม กลัวถูกด่าทอว่าบ้าโง่เขลาเชื่อไสยศาสตร์ไร้สาระโง่เง่าขนาดไหน ยิ่งกลัวคำขู่ขวัญสุดหลอนจากปากลุงสนมว่าถ้าทำพิธีไม่ครบทุกขั้นตอนจะถูกคุณไสยเข้าสิงทำให้บ้าไม่อยู่ในร่างตัวเอง หลังพิธีผ่านพ้นไปแล้วอาการชีวิตไม่ดีขึ้นตามที่สัญญาไว้แต่กลับโทษตัวเองคนเดียวว่าศรัทธาไม่แรงกล้าพอ ไม่ตั้งใจพอเลยนั่งเงียบกลืนน้ำลายตัวเองนานหลายปีไม่กล้าบอกใครหรือแจ้งความเพื่อหาความจริง แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้ลุงสนมผู้ชราภาพคนนี้หลอกเหยื่อได้ยาวนานต่อเนื่องขนาดน่าตกใจนี้ ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงจากงานผ่าศพตายทั้งกลมเท่านั้น เขามีกลยุทธ์เจ้าเล่ห์ร้ายกาจในการสร้างภาพลวงตาความศักดิ์สิทธิ์ขลังด้วยการอ้างชื่อคนดังระดับประเทศที่คนไทยรู้จักกันดี โดยเฉพาะหมอปลานักปราบไสยดำชื่อกระชอนที่ทุกคนเคยเห็นตามสื่อทีวี YouTube มาบ้างแล้วทั้งนั้น ลุงสนมโพสต์ลง Facebook ส่วนตัว YouTube ช่องของตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายรูปภาพปลอมๆคลิปวิดีโอตัดต่อ อ้างว่าหมอปลาเคยบุกมาทำพิธีกรรมไสยเวทร่วมกันที่อ่างทองหลายครั้งเคยสอนวิชาพิเศษสุดยอดให้แบบตัวต่อตัว ยกย่องว่าวิชาผ่าศพตายทั้งกลมแยกทารกเพื่อนำวิญญาณเด็กมาทำกุมารทองลงเสน่ห์เมตตามหานิยม ได้ผลจริงยิ่งกว่ามือหนึ่งของวงการ ลูกศิษย์เอกของตนมีนายพลตำรวจนายพลทหารชื่อดังรวมถึงหมอปลาเป็นศิษย์ประจำ เหยื่อที่กำลังทุกข์ทรมานสุดชีวิตเห็นโพสต์เหล่านี้ในฟีดข่าวแล้วหลงเชื่อทันทีทันใดแบบไม่ต้องคิดซ้ำคิดในใจลึกๆว่าถ้ามือปราบไสยดำดังระดับประเทศยังยอมรับร่วมงานและยกย่องขนาดนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์ขลังจริงสุดยอดแน่นอนไม่มีหลอก พอมาถึงสถานที่จริงๆเจอหน้าลุงสนมตัวจริงเสียงจริงก็ย้ำคำพูดปากเปล่าเพิ่มความมั่นใจเต็มร้อยบอกว่าหมอปลาเคยมานั่งทำพิธีอาบน้ำมนต์ถอนคุณไสยแบบพิเศษนี้มาแล้ว หลายรายใหญ่ๆเคยชมว่าวิชาของตนเก่งกาจแค่ไหนแซงหน้าทุกคนในวงการไสยเวท แถมโชว์เกียรติยศบัตรรางวัลผ่าศพผู้ตายทั้งกลมนับพันรายจากหน่วยงานรัฐและเอกชน ผสมชื่อคนดังอื่นๆอย่างพี่ป๋องกพลเณรแอร์และเซเลบไสยเวทชื่อดังอีกเพียบเพื่อยืนยันอิทธิพลใหญ่โตจนไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือตรวจสอบได้ ผู้คนไทยจำนวนมหาศาลที่ศรัทธาในตัวหมอปลาอย่างบ้าคลั่งหัวปักหัวปั๊มเพราะภาพลักษณ์ปราบไสยเวทมานับร้อยคดีสำเร็จงดงาม ยิ่งหลงกลหนักหน่วงสุดขีด รีบจ่ายเงินเพิ่มรีบถอดผ้ารีบยอมทำทุกอย่างตามสั่ง โดยไม่สงสัยถามไถ่สักคำเดียว พอเรื่องราวถูกเปิดโปงแตกตื่นกระหึ่มไปทั้งประเทศหมอปลาเองโกรธแค้นสุดขีดแบบไม่เคยเป็นมาก่อน รีบออกมาแถลงข่าวชัดเจนแจ่มแจ้งไม่เคยรู้จักลุงสนมเป็นตัวเป็นตนแม้แต่ชื่อ ไม่เคยเหยียบย่างจังหวัดอ่างทองไม่เคยสอนวิชาไสยศาสตร์ต่ำต้อยสกปรกอะไรทั้งปวงสักวิชาเดียว กลับกันยังเป็นฝ่ายบุกแฉใหญ่โตด้วยตัวเองแบบไม่เกรงใจหน้าไหน พาผู้เสียหายรายแรกๆ2รายสาวผู้กล้าที่ทนไม่ไหวไปแจ้งความร้ายแรงที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับบิ๊กเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนโดยตรง นำทีมบุกขุดสุสานหน้าวัดสิงห์คืนศพเด็กทารกให้ญาติผู้ตายได้ทำพิธีทางศาสนาอย่างถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาและกฎหมาย ผู้เสียหายที่เคยกลัวโดดเดี่ยวอายคนอื่นเห็นข่าวทางทีวีออนไลน์ดังกระหึ่มกล้าขึ้นทันตาเห็น โผล่แจ้งความเพิ่มอีก7รายในข้อหากระทำอนาจารทางเพศล่วงละเมิดฝากขังศาลอาญาอย่างเรียบร้อย ตำรวจเตรียมเรียกสอบสวนเหยื่อเพิ่มอีก5รายที่กำลังรอคิววางแผนขุดสุสานทั้งหมดเพื่อตรวจ DNA ศพเด็กทารกนับร้อยรายที่หายสาบสูญไปไหนไม่รู้ สั่งกั้นพื้นที่สุสานไม่ให้ใครเข้าใกล้เพื่อรักษาหลักฐาน เจ้าคณะจังหวัดอ่างทองออกคำสั่งรื้อถอนสำนักและบ้านพักของลุงสนมทันทีทันใด เมียลุงสนมยังช่วยปกปิดข้อมูลบอกว่าสามีหายตัวไปไหนไม่รู้ติดต่อไม่ได้ ลูกศิษย์กลุ่มใหญ่ยังยึดมั่นถือมั่นเชื่อมั่นว่าอาจารย์ขลังจริงศักดิ์สิทธิ์แท้ไม่ยอมเชื่อว่ามีการหลอกลวงมิจฉาชีพเกิดขึ้นจริงๆเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้มันสะท้อนปัญหาใหญ่หลวงของสังคมไทยในปีพุทธศักราช 2569 อย่างชัดแจ้งที่ความเชื่อไสยศาสตร์เพ้อเจ้อไร้เหตุผลหลักการยังฝังรากลึกแน่นหนาในจิตใจผู้คนจำนวนมหาศาลไม่ยอมตื่น คนที่กำลังทุกข์ทรมานสุดขีดจากชีวิตจริงต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางใจอย่างสิ้นหวังสุดหัวใจ มิจฉาชีพฉวยโอกาสว่างฉับพลันทันใดใช้อาชีพสุจริตปกติอย่างสัปเหร่อผสมกับความเชื่อโง่เขลาเรื่องตายทั้งกลมเฮี้ยนดูร้ายไร้กาจสถานะใกล้ชิดวัดวาอารามบริเวณใกล้เคียงสร้างภาพลวงตาน่าเชื่อถือสุดขั้วสุดขอบ สื่อสังคมออนไลน์ Facebook YouTube แพร่กระจายข่าวลือเกินจริงได้รวดเร็วทันใจแบบสายฟ้าแลบ ชื่อเสียงคนดังยิ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเพิ่มพลังหลอกลวงให้รุนแรงทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ที่อายต่อสังคมรอบตัว กลัวถูกตราหน้าว่าโง่เขลาบ้าไสยศาสตร์ไม่กล้าพูดปากต่อปากกับใครต้องรอคอยคนดังภาพลักษณ์ดีอย่างหมอปลามาเปิดโปงดังกระหึ่มสถานฟ้าถึงกล้าออกมาแจ้งความหมู่ รวมพลังกัน ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วบทเรียนราคาแพงสุดขีดจากคดีดำมืดลุงสนมนี้ คือเราทุกคนต้องตั้งสติตั้งปัญญาให้มั่นคงถาวรอย่าหาที่พึ่งอันต่ำช้าไม่ประเสริฐเด็ดขาดพิธีกรรมไสยศาสตร์ไร้สาระไร้เหตุผลที่นำพาแต่ความหายนะหลอกลวงมิจฉาชีพล่วงละเมิดทุกทรมานหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมหลายร้อยเท่า สังคมทุกภาคส่วนทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องตรวจตราความจริงให้ถี่ถ้วน สอนสั่งรุ่นต่อรุ่นให้ยึดมั่นเหตุผลหลักการหลักธรรมไม่ใช่ศรัทธาบอดตรวจสอบข้อมูลให้ดีรอบคอบก่อนจะหลงกลเชื่อมั่นมั่นใจเกินเหตุ รัฐบาลควรมีนโยบายรณรงค์ให้ความรู้เรื่องสติปัญญาในโรงเรียนวัดชุมชน ป้องกันไม่ให้เกิดคดีแบบนี้อีก ในอนาคตอันใกล้และสำหรับลุงสนมคดีนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจว่าชราภาพไม่ได้ปกป้องความชั่วร้ายกฎหมายจะลงโทษหนักหน่วงแน่นอน